ตอนนี้ 9:30 กว่าๆแล้วมั้งเนาะ ปิ่มๆจะใกล้จะ 10 โมงแล้ว เดี๋ยวเราออกไปเที่ยวกลางทุ่งนากัน นะครับด้วยจักรยานคันแรง ช่วงนี้เขาก็เก็บเกี่ยว ดูการเกี่ยวข้าว ได้ยินเสียงรถเกี่ยวข้าว ดังคืนคืนอยู่ สมัยนี้พศนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสะดวกง่ายนะ แต่ก่อนนี่ <coughs> กว่าจะนวดข้าวเสร็จ เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์นะ นาหนึ่งเนี่ยมองไปทางไหนก็จะมีกองข้าวกอง สี เหลืองๆกองใหญ่แล้วก็คน ฟาดข้าวนะเขาเรียกฟาดข้าวตุบตับตุบตับตุบตับนะครับ ลมหนาวๆเย็นๆหน่อย นะครับก็เป็นบรรยากาศที่เลือนหายไปแล้ว อันนี้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทกับการ <coughs> ทำไร่ทำนา นะครับ ทำให้หลายๆสิ่งหลายอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับ ทุกคนเร่งรีบ ไม่รู้รีบไปไหน พอทำนาเสร็จก็อยู่บ้าน แต่บางคนก็มี ทิศทางที่จะไป นะครับ มาไร่มานาเดี๋ยวนี้เป็นเก๋งนะครับ รถเก๋งนะครับ นี่นาลุงกำลัง เกี่ยวกัน สวัสดีครับ แล้วแกสิแล้วหรอบ่ ได้ยังล่ะให้ รถกินไหม
ก้อยก็ต้มนั่นแหละ
โอ้ได้สิมายามดอกว่าสัน <laughs> วันเดียวเท่านั้นฮะ พร้อมขายทันที ก็เป็นอะไรที่สะดวกนะแต่ถามว่า ความสวยงามมัน สู้ยุคก่อนสมัยก่อนไม่ได้นะ กว่าจะเสร็จเนี่ย บรรยากาศมันกลายเป็นว่า ความลำบากหรือว่าวิถีตรงนั้นมันทำให้เราจำเป็นภาพจำมากกว่า ที่จะมาใช้รถเกี่ยวเก็บ เนี่ย ทั้งนาก็ได้อยู่ประมาณนี้ เสร็จแล้ว พอเอาไปขาย ได้เงิน เงินนั้นไปไหนหมด เงินก็จะมา <coughs> ส่วนหนึ่งนะครับก็จะมาอยู่ที่ รถเกี่ยว นะครับ แต่ละไร่แต่ละไร่ก็ไม่ถูกๆนะ แล้วเราก็จะมาบ่นกันเรื่อง ทำนาราคาข้าวไม่ดี ทำไปก็มีแต่ขาดทุน เพราะ รายได้จากการขายข้าว มันโดนเทคโนโลยีเอาไปกินหมด นะครับ แดดแรงเหมือนกันนะ แต่ก็ยังมีลมเย็นๆอยู่
สังเกตหลังคามันมีหลังคาเมทัลชีทนะคะ แค่นั้นเหรอ
<sighs> ไปไหนกันหมดแล้ว โอเค มา ไอ้หนุ่มน้อย เรามารักกันหน่อยดิ มาเด้อ <laughs> กลัวอะไรแล้วอันนี้ก่อน มา ไม่ทำลายมานี่มา เฮ้ยมานี่มา มานี่ อย่าดื้อ เด็กน้อยอย่าดื้อ <laughs> โอ้ หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยหรือสาวน้อยดูดิ น่าจะเป็นหนุ่มน้อย เฮ้ยอันนี้ มานี่ก่อน มา เป็นไรปะเล่นเนื้อเล่นตัวจริงๆเลย <laughs> อันนี้ก่อน เล่นเนื้อเล่นตัวแล้วก่อน มานี่สาว สาวเลย มา <laughs> เออ เออ <laughs> ไม่คุ้นกัน แดดกำลังร้อนเลย <sighs> สุดยอดจริง